สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เทใจจะมารีวิวเจลลี่เคี่ยวค่ะ ทำอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ต้องกัด
พี่คะ
เดี๋ยวแม่ใส่ให้
พี่คะ
นะ แม่ใส่ให้ เออ ใส่ไปหน้าฟันล่ะ ไปข้างหน้าฟัน
เออเออข้างล่างค่ะ
ทำยิ้มไหมยิ้ม ยิ้ม อ่าอย่างนี้แหละ แล้วก็เอาปากใส่ปิดเข้ามา
อยากกินอันนั้นแบบที่ปานิดาแม่อยากกินอันนั้นแบบที่ปานิดา
อ่า <laughs> มาแล้ว
แม่อยากกินอันนั้นแบบที่ปานิดา
มีหนูมีอยู่บนโต๊ะแม่ไง เป็นไงบ้างคะ <laughs>
โอ้
อ่า ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกเหมือนเป็นแดรกคูล่าไหมคะลูก <laughs> โอเค
เหนียวมาก นี่